ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดีวันเสาร์นะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ผมจะทำการถ่ายวิดีโอลงคลิปนะครับ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมา ตามล่าหา บอนนาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมจะไม่หาบอนนาอย่างเดียวผมก็จะ มาช้อนปลากัด ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับเผื่อเจอปลากัดป่าอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กลาง ทุ่งนาที่เขาเลี้ยงวัวนะครับนี่นะครับ อยู่กับวัว หนึ่งตัวนะครับ เขากำลังจะใกล้คลอดแล้วนะครับ ลุงกับป้าก็เลย เอามาไว้ตรงทุ่งนานะครับ เพื่อที่จะ ง่ายต่อการ พาลูกเขา เขาเรียกว่าพาลูกเขา ปลอดภัยนะครับผม ถ้าอยู่กลาง ป่านี่ มันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ กลัวหลายอย่างด้วยนะครับ อยู่กับวัวหนึ่งตัว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปลุยป่าฝ่าดงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะลุย ป่าบอนก่อนแล้วกันเมื่อกี้ผมช้อนปลากัด ตรงข้างหลังผมเนี่ยมันไม่มีนะครับ เดี๋ยวหาบอนนาด่างก่อน นะครับเดี๋ยวปลากัดเดี๋ยวไปดูกันข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ โหท่านผู้ชมมันเยอะจน ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก่อนดีเลยนะครับเนี่ย โคตรเยอะเลยนะครับ ดูครับ นู่นน่ะลึกเข้าไปถึงข้างในเลยนะครับ ไปเริ่มเลย ถ้าช้าเดี๋ยว จะไม่เจอนะครับ ผมเริ่ม ลุยตรงนี้ก่อนเลย โอ้โหโคตรเยอะนะครับ นู่น อย่างเยอะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ลองหาดูก่อนนะครับ ถ้าเจอเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชม ดู กันอีกทีนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็คลิปมันจะยาวไปนะครับถ้าเกิดว่าดูผมหาไปด้วยเนี่ย ครับตอนนี้ก็หามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเห็นป่าบอนแบบเยอะๆแบบเนี้ย ไม่มีเลยนะครับเขียวปีหมดเลย ผมพยายามหา เต็มที่แล้วนะครับก็ยังไม่เจอ เนี่ย พวกเนี้ยหาหมดแล้วครับส่วนมากก็จะเจอแบบ ไวรัสขนนกอะครับ อย่างเงี้ยนะครับเยอะ ไอ้นี่เหมือนไอ้นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน เหมือนหน้ากากฟาโรห์ครับ คล้ายๆกันเลย เยอะมากนะครับยังไม่เจอ ตามหาต่อไปนะครับผม แต่ว่าแหล่งน้ำนี่หืมแบบ น่าช้อนปลากัดมากเลยนะครับเนี่ยนั่นท่านผู้ชมดู เหมือนหน้ากากฟาโรห์ไหมครับ คล้ายๆเลยนะครับเนี่ย แต่นี่เป็นบอนนานะครับบอนบอนคันนะครับถ้าโดนละคันเลยนะครับ ตอนนี้ใกล้ สิ้นสุดหนทางแล้วนะครับผม เดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ปลายปลายนาแล้วครับผม เหลืออีกข้างในอีกนิดหนึ่ง หามาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ เป็นที่ต้องการของคน เยอะเหมือนกันนะครับบอนนาด่างเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะครับ ครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมได้เดินมาจนสุดทางแล้วนะครับนี่คือสุดทางข้างบนไม่มีแล้วนะครับเป็น ป่าอย่างเดียว ผมก็มาเจอต้นเนี้ยนะครับ นี่ ด่างแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมวกผมมืดเนี่ยด่างแบบเนี้ยนะครับ ใบเบ้อเร่อเลย นี่นะครับ ด่างตรงนี้ มัน มันไม่ด่างเต็มใบนะครับถ้าด่างเต็มใบเนี่ยหืม ผมแจกจริงนะครับเนี่ยเฮ้ยนั่นก็ เฮ้ยเหมือน เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ น่าจะเป็นด่างแดดเฉยๆ โอ้ไม่มีนะครับ โหหา จนสุดเลยนะครับเขียวอย่างเดียวเลย หายากพอสมควรนะครับ ไม่มีนะครับผม เนี่ยครับท่านผู้ชมดูป่าบอนเนี่ย เยอะมากนะครับตรงนี้ก็ใช่นะครับนู่นยาวถึงนู่นเลยนะครับผม แต่จากประสบการณ์ที่ผมหาแล้วเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับที่รกๆแบบเนี้ยมันไม่ค่อยมีบอนด่างหรอกครับ เพราะว่าเขาเหมือนว่า ปกติธรรมชาติเขาอ่ะจะไม่ค่อยอยู่ในที่ รกเท่าไหร่นะครับ แค่ โผล่ให้พ้นต้นพวกเดียวกันนี่ก็ ก็ยากแล้วนะครับผม แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆละ ได้มาหนึ่งอัน ด่างแค่นี้นะครับ กับดอกไม้หนึ่งอัน ไม่เจอผมบอกแล้วว่าไม่มีครับผม เฮ้ย อ้าวท่านผู้ชมช่วยผมดูหน่อย ฮึบ เนี่ยเจอแบบนี้อีกแล้ว เนี่ยครับ ด่างไวรัสนะครับ เนี่ย ท่านผู้ชมดู นี่ถ้าขาวมาครึ่งหนึ่งนี่ผมแจกแน่นอนนะครับ ไม่เจอ เอ้ยท่านผู้ชมดูนี่ นี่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  โอ้โหสวย เจอแล้วนะครับ บอนนาด่าง ก็ด่างแบบเนี้ยนะครับ ไม่รู้จะมีคนชอบไหมนะครับผม เดี๋ยวหา อีกสักระยะหนึ่งนะครับเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น อย่างเงี้ยนะครับ ด่างอะไรเนี่ยด่างขนนก ด่าง โอ้ ไม่มีคนนิยม นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ มาอยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของ ป่าที่ผมลุยมาเมื่อกี้แล้วนะครับผม ตรงเนี้ยผมคิดว่า น่าจะมีปลากัดนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ย คิดว่าน่ามีนะครับ บอนาก็เหมือนเช่นเคยครับ ไม่มีด่างเลยนะครับ แต่ตรงนี้คิดว่าน่าจะมีปลากัดแน่นอน เดี๋ยวลองเดี๋ยวผมลองลองช้อนดูก่อนนะครับ ไม่มีเลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ไม่ค่อยมีปลากัดเลยครับ เฮ้ย เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่นะครับ นี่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 เดี๋ยวผมให้ดู นี่โอ้ยโอ้ย อึ๊บเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับท่านผู้ชม เจอแล้วนี่ ปลากัดนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย เจอแล้วนะครับผมปลากัด หนึ่งตัว แสดงว่าแหล่งนี้มีแน่นอนนี่นะครับ เป็น ปลากัดตัวเมียนะครับ แล้วก็ได้สัตว์มาอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ เขาเรียกว่า แมงเหนียงนะครับเดี๋ยวนะนี่นะครับ แมงเหนียง จะเลียวหน่อยนะครับ ตัวมันลื่นนะผมจับไม่ค่อยทัน เดี๋ยวผมช้อนต่อสักพักหนึ่ง เมื่อกี้ช้อนปลากัดผมพยายามช้อนละ มีนะครับแต่ว่า เป็นปลากัด ยังเด็กอยู่ ไม่เจอตัวผู้นะครับ เจอตัวผู้แหละแต่ว่ามัน มันยังไม่โตมันยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ตัวพ่อมันอย่างเงี้ยยังไม่เจอ พักก่อนเหนื่อย เดี๋ยวหายเหนื่อยลุยต่อครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับ เนี่ยนะครับสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่เขาเรียกว่างัวนะครับผม ชาวบ้านเขาเอาวัวมาเลี้ยงเนี่ยนะฮะวัวตัวนี้สวยนะครับวัวตัวนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู เนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ สมบูรณ์แบบไหมครับวัวตัวนี้ ดูบึกบึนแข็งแรงนะครับผม ซอยจุนี่ อร่อยแน่นอน ใช่ไหม มองหน้าเหมือนไม่พอใจนะครับ บอกซอยจุไม่พอใจ ปะโถ ไปก็ได้นะครับผม นี่ก็เป็นป่าบอนนะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นู่นเลย นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็ของลุงแถวบ้านผมนี่แหละครับ เขาเอามาล่ามไว้หลายที่นะครับ เอามาล่ามไว้ ข้างในป่าบ้างนะครับอย่างตัวแรกที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับเขากำลัง ตั้งท้องนะครับใกล้คลอดลูกแล้วเขาก็เลยย้ายออกไปไว้ข้างนอกนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้ข้างในเนี่ยเวลาเดี๋ยว ขนย้ายลูกวัวตัวเล็กเนี่ยมันจะ ยากนะครับ ยากต่อการเคลื่อนย้าย เนี่ยท่านผู้ชมดู วัวตัวนี้ครับ เขาเขานี่แบบอย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เขาอย่างโค้งนะครับ เหมือนมีคนมาดัดอะ เนี่ยท่านผู้ชมตรงเนี้ย ดูนะครับ เนี่ยเหมือนมี ร่องน้ำอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ช้อนดูสักหน่อย เผื่อจะเจอปลากัดนะครับผม ป่ะจัดกันเลย เฮ้ย เนี่ยท่านผู้ชม เจอแล้วนะครับปลากัด นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะครับ ปลากัดป่าแก้มแดงนะครับ เชียงราย ตัวผู้นะครับแต่ยังเป็นตัวเล็กอยู่นะครับ มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองช้อนปลากัดตรง บ่อตรงนี้ดูนะครับ ว่าจะเจอไหม เจอนะครับท่านผู้ชม เจอเจอเจอ เจอนะครับ นี่นะครับ ปลากิม ปล่อยไว้ก่อน บรรจงตักสวยๆ โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม เจอแล้วเจอแล้วนี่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  เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กิมนะครับ ตัวผู้แน่นอน โอ้ย นี่ ท่านผู้ชมดู นี่ครับ ปลากัดตัวผู้นะครับเอาโดดไปแล้ว นี่ท่านผู้ชม เจอแล้ว ตัวผู้นะครับแดงแป๊ดเลยนะครับหางแดงแป๊ดเลย นี่นะครับ นี่ ปลากัด แก้มแดงเชียงรายนะครับ โหหางแดงมากเลยครับผม ครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้ หา ปลากัดใน บึงแห่งนี้นะครับ ลองหาดูแล้วนะครับ ได้ตัวผู้มา สองตัว ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กนี่ได้มาเยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาไป ใส่โหลให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่า ปลากัดป่าเนี่ย จะสวยงามขนาดไหนนะครับผม ป่ะเดี๋ยว กลับบ้านกันดีกว่าครับผมวันนี้ น่าจะ เพียงเท่านี้แหละครับ บอนนาด่างนี่ก็ไม่ ก็เจอเท่าที่เห็นนะครับมัน ไอ้ด่างขาวนี่ก็ไม่ไม่น่าจะเจอนะครับผม ป่ะเดี๋ยววันนี้ เรา ไปดู ที่เราได้มามีอะไรกันบ้างนะครับผม
เอาละครับผมท่านผู้ชม นี่ก็คือปลากัดที่เรา ไปช้อนกันมานะครับผม เป็นปลากัดป่า ทางภาคเหนือนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับผม จริงๆวันนี้เราได้มาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า ตามกฎของ YouTube เขาไม่ให้เอาปลาใส่รวมกันนะครับผม ผมก็เลย เอามาโชว์ได้แค่ตัวเดียวนะครับผมใส่โหลได้แค่ตัวเดียวนะครับ ยังไงคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับเจ้าปลากัดตัวนี้นะครับผม ปลากัดป่า ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอในการลุยป่าฝ่าดงของผมนะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ